ตอนนี้เซิร์ฟผมมัน bug นะ พี่เพชรเห็นแพทเทล่าบัฟคนเดียวแถวๆนี้ แต่พวกเราไม่เห็นเลย
ดูเดี๋ยวจะใช้มายากลให้ดู เอายัง
เอาละครับละ
อือฮึไม่ใช่ขุดแล้วไม่เกิดอะไรขึ้นนะ
โอ้ เพียง
นั่นไง
โอเคเกิดอะไรขึ้น
แม่งหลอกดาวอีดอก
กูเตรียมตัวทำไมวะ
กูว่าเลยค่ะ
เอาละครับผมก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมวันนี้ผมรายการ TIZOLIAN อีกแล้ว แล้ววันนี้เรามาเล่นคนแม่นปืนเป็น part ที่ห้าแล้วนะครับ เดี๋ยววันนี้เราก็จะมาสู้กับบอสหนอนนะ วันนี้ผมก็ไม่ได้มาคนเดียวนะ ตอนนี้ก็เตรียมตัวกันอยู่ ตอนนี้ให้คุณโมกับคุณกรณ์อยู่นอกเซิร์ฟนะ เพราะว่าอยากให้เลือดมัน คูณแค่สามคนนะ ไม่อยากคูณสี่คูณห้าคนมันจะยากนะผม คือเคยอัดมาแล้ว แล้วคลิปผมก็ลบไปละ เพราะว่าสู้บอสไม่ได้สักตัวเลยนะ โอเค เดี๋ยวเราก็จะทำการกด ไอ้นี่ เขาเรียกว่าอะไร
อ่ามูนไดเอลเอนชมูนไดเอลอ่ะ
มา กดแล้วฮะ
เฮ้ยแต่มันก็ครึ่งวันแล้วนะรออีกแป๊บเดียวมันก็ได้แล้ว
กดเลยกดเลย อัญเชิญข้างล่างเนี่ย
หนึ่งสองเปี้ยง
เข้าเข้าเซิร์ฟมาเลยเข้าเซิร์ฟมาเลย
อยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่
เฮ้ยสวยสวยสวย
ป้าป้าป้าผมตอนท่อนยาวๆเนี่ยตอนท่อนยาวๆเอาเลย
ผมยิงเข้าเซิร์ฟช้าด้วย
ท่อนยาวๆท่อนยาวๆรัวรัวมากรัวมาก
โอ้ยยังแหลกเลย โอ้ยยังแหลกเลย ไปทำอะไรโคตรแหลกเลยอ่ะ เฮ้ยมันแตกแฮดฟอร์มมัน
ไปด้วย
ปามาไม่ได้ประโยชน์เลย
แตกแฮดฟอร์ม
โอเคพี่กำลังทยอยปาระเบิด
อย่าอย่าอยู่ข้างล่างนะเพราะว่ามันเป็นระเบิดผมอะ
ใครเคลียร์ลูกน้องอ่ะใครเคลียร์ลูกน้องให้หน่อยดิ ตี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 กำลังไปช่วยตี
โอ้ตีตี
แต่มันได้ตีเก่งเขาเนาะโอ้ยเนาะ
โอ้โหมันอยู่กันเป็นลากเลยไอ้แมลง
โอ้ยโอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ย
โอเคกลับบ้านก่อน
เฮ้ยผมโดนสลิเตอร์ดอทไอโอ
โอเคโอเค
เติมกระสุนเติม
โอ้ยลุงลุงครึ่งหลอด
ลูกน้องแรงมาก
โอ้ยเจ็ดร้อย
นะระวัง ชิวๆห้าหมื่นแล้วเนี่ยโอ้ไม่เห็นยากเลยเลยวะเนี่ยสู้เทคเดียวผ่าน
อืมอาทิตย์ที่แล้วบอกเอามาสิบตัวเลย <laughs> บอสกากเกิน
เป็นผู้เป็นผู้
เฮ้ยสวยสวย แตก แตกด้วยเนี่ย
เอาเลยเอาเลยเอาเลย
ผมต้องอยู่ผมต้องอยู่ในเฟรม
สวย เราทำ Mega Shark ได้แล้ว
ขอยาร้อยห้าสิบหน่อย
ยาร้อยห้าสิบ
ใครๆก็อยากได้แหละยาร้อยห้าสิบอะนะผมยังไม่มีเลยยาร้อยห้าสิบอะ
มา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 คนที่มีอยู่แปดร้อยวัน
เฮ้ยเอาไหนมาวะ
นี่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 
ไม่ใช่หมายถึงยาเพิ่มเลือดร้อยห้าสิบ
อ๋อไม่มี
อันนี้มัน
มีแต่ยามีแต่ยาบ้า
ก็ว่าอยู่ทำไมมันเยอะจัง
อ๋อยาที่มันเพิ่มเลือดเพียวๆน่ะเหรอ
ใช่
ใช่พี่
เออ
ยาเพิ่มเลือดพี่ไม่มีเลยอ่ะคือเมื่อกี้กูกินยาอะไรวะกูน่าจะกินน้ำผึ้งเล่นมั้ง
เฟซแฟน
ผมใช้ Lesser Healing อยู่อะ เพิ่มเลือดห้าสิบอะ
<laughs> ปวดจนเลยแย่ ไปฆ่า mimic เอาหน่อยไหม
นี่นะผมเราก็ได้ทำฟาร์มฉลามที่เรียบร้อยแล้วนะ
เดี๋ยวมันเกินเพื่อ
เดี๋ยวรอ Arms Dealer เกิดแล้วเราก็จะ
เออมันงับผมมันงับผม
craft Mega Shark กันโอเคครับตอนนี้ก็ตอนคืนแล้วผมก็ไปซื้อ gun part มาแล้วนะ เดี๋ยวเราก็จะไป craft Mega Shark กัน
เคยครับทีแรกแล้วแล้วได้อันเดียวไหม
เออเอาดิ
ไม่
ผมได้นะครับที่แรกได้เดียวได้อันเดียว
หลุดอีกแล้วหลุดอีกแล้ว
โอ้ยกระจอกว่ะนี่นี่นี่เดี๋ยวเดี๋ยวทำให้ดูเดี๋ยวทำให้ดูครับอันแรกได้อันเร็ว
แล้วตัวเสียง
นี่นี่ slow เหี้ยเมื่อกี้เสียกรได้เปผมหกแพลตินัมนะ
แล้ว
เดี๋ยวผมจะมา off ให้มันเป็นอันเร็ว
ซื้อไอ้ ไอ้เนี่ยพี่ เอ็ม ที Bullet อะแล้วพี่ก็ไป เคเว่นไปเหมือง
เอ็ม
นี่ไงได้แล้วได้แล้วอันเร็ว
บูเลต
ไป
อืม
อุ้ยอย่างแรงเลย
เอ็กซ์สิบพาเลย
ทั้งแรงทั้งรัวเลยอ่ะ
เร็วแล้ว
โอเคครับมาตอนนี้เดี๋ยวเรามาสู้กับบอส skeleton กันไม่ต้องเสียเวลามาก เพราะว่าเสียเวลามาเยอะแล้ว
<coughs> มาแล้วสินะ
อยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหนต้องพังมือก่อนเนาะต้องพังมือหรือพังหัวมันเลยนะ
มือก่อนมือก่อนมือก่อนโอ้โหมันมันระเบิดแพลตฟอร์มหมดเลยว่ะ
โอ้โหมันพังแพลตฟอร์มด้วยว่ะเลยนะ
แล้วเลือดแม่งสองแสนนะฮะสองแสนสี่ เลเซอร์ใกล้ตายแล้วช่วยช่วยกันยิงเลเซอร์หน่อย
ใช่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 กำลังกำลังกำลังพยายามอยู่
แตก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 อุ้ยอุ้ยอืม
สวยพังแล้วพังแล้วพังแล้ว
ต้องต้องพังมือไหนอีก
ต้องพอเฉย
น็อตอะ
น็อตน็อตน็อต
ร้ายกาจ
โอ้ยแพลตฟอร์มเละหมดเลย
แม่งเลย เล่นเป็นปลากลัวเลยแพลตฟอร์มเหยียบได้บ้างเหยียบไม่ได้บ้าง
โอ้โห arena โล่งเลย เอ๊ะแต่มือเลือดแค่ไหน
ผมเริ่มลดแล้วเริ่มลดแล้วเลือดเริ่มลดแล้วเลือดเริ่มลดแล้วอ่าตายเลย
นี่เลือดรถจริงด้วยเชื่อเชื่อ
แต่ผมไม่กล้า warp เลยนะผมผมกลัว warp แล้วมันจะหาย
มันคนละบอสกันมันเป็นเหล็กมันไม่ขี้งอนหรอกมั้ง
ว่า
เพราะว่ามันมันงอนยาก
มันไม่มีจิตใจไงมันเป็นหุ่นยนต์
มันแข็งมันแข็ง
เอ้ยมือมือใกล้แตกมือใกล้แตกหมดแล้ว
เดี๋ยวเล่น เรียบร้อยไปงู
มือแตกยังมือแตกยังสวย
ไว้
แตกมาแล้ว
ผมว่าได้ผมว่าได้
เล็งหัวเลยเล็งหัวเลย
ไหววะ ตายแค่ไม่กี่คนเอง แต่แมปที่เราวางมาคือเละหมดเลย
ไม่เป็นไรเพราะว่าเราเอามาแค่ตัวนี้ตัวเดียวแล้ว
ใช้ เออใช้คุ้มแล้ว
หายไปไหนวะ
ลุง
อ้าว
ลุงบินขึ้นไปข้างบนแล้ว
หายไปไหนอ่ะ
ช่วยลุงก่อนอย่าเพิ่งยิงอย่าเพิ่งยิงวิ่งโอเค
สวยเย้
นี่โคตรเท่
ผมจะค้าเป็นแดกแดกหรือว่า pickaxe แอกดี
ผมครับเป็น
พี่แก๊ก
pickaxe แอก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 เรียบร้อยแล้วคนรวยก็จนได้พี่
นี่ Avenger Emblem เนี่ยผมเพิ่ม damage ทุกสาย สิบสองเปอร์เซ็นต์
เมื่อกี้หมาป่า
นะ อุ้ยได้ lucky
หมาป่าที่มัน drop อะไรอะสร้อย
ชื่อหมาหรือวะ นี่แล้วผมก็จะเป็น Minecart Upgrade Kit นะ เมื่อกดใช้แล้วก็จะกลายเป็น
คอยว่าแล้ว
แม่งพุ่งมาจากไหน
Mechanical Cart นะครับผม นี่เราก็จะได้
มีน้ำยามองเห็นได้ไหมเนี่ย
รถไฟความเร็วสูงนะ
ไม่มี
ไปฟาโม
เนี่ยผม เร็วเหนือแสงนะผมเพิ่งรู้ผมไม่เคยลง
โมจะมา
jungle เลยอะ ผมลงแค่มาฆ่าบอสผึ้ง
มืดเหรอ แบบมืด
ใช่ map โคตรมืดเลย
ไม่ใช่สายฟาร์มไงคุณ
ผมสายย่อไง อ่านี่นะผมเรามาขุดแร่ chlorophyte กันนะ เราจะขุดไปเยอะๆเลยทำชุดเกราะ
เงี้ยว เงี้ยว
ไม่
เงี้ยวเงี้ยว
อ้าวโดนแย่งหมดเลยนะครับผม
หรือไง
พันธล่าปั๊บพันธล่าปั๊บ
มันแย่ง
สามัคคีคือพลัง
ไหน
สามัคคีคือพลัง
เฮนเทล่าบัฟเหรอ
นี่ไงข้างล่างคนนี่ใช่ข้างล่างคุณข้างล่างคุณเลย
ไหน อุ้ยจริงด้วยซ้ายซ้ายซ้ายกูเลยกูเลยสู้เลยสู้เลยเอาเลยเลย
เฮ้ยใครจะสู้อ่ะ
อยาอยาอยา
ยายา
ได้นะไหวนะ
ได้ได้นะได้นะ
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ได้นะขอปักท็อตก่อน
สู้กันเดียวนะ
เฮ้ยไหวนะไหวไหวไหว
พร้อม ฮะแต่เราไม่มีพื้นที่เราต้องลากไปนู่นเลยนะหรือจะสู้ตรงนี้
เนี่ยก็กว้างอยู่นะเออผมบอกว่าไหวก็ต้องไหวดิเฮ้ยอย่าแย่งกันดิ
เหมือนผมใกล้ใกล้ ต้องแย่งเลยแบบเนี้ยงานแบบนี้มันเป็นงานของเรา
โอเคเดี๋ยวเราก็จะมา craft ชุดเกราะคอโลไฟกันนี่นะครับผมเป็นชุดเกราะคอโลไฟนะ
เฮ้ย
เมื่อใส่ครบเซตแล้วนะครับผมก็จะมี เขาเรียกว่าอะไรลีฟคริสตัล
กระซิบกระซิบ
นี่
ผมผมผม
มันช่วยยิงศัตรูด้วยนะนี่เดี๋ยวเฮาให้ดู เฮ้ยเสกมาเสกมาเดี๋ยวลองให้มันยิงดู นี่ ยิงอย่างเร็วนะเหมือน sniper เลยอะ โคตรเร็วเลย
น่าจะ
ลองสู้แพนเทล่าสักตัวหนึ่งอะ
ก็ถ้าชนะก็ถือว่าเป็นโบนัสไปอิ่มๆเลย
เออ part หน้าก็แบบจัด golem แม่งเลย โอเคเดี๋ยวเราก็จะมาแถมอีกสักนิดนึงนะเดี๋ยวเราก็จะมาสู้กับบอสแพนเทล่า ตอนนี้เซิร์ฟผมมัน bug นะพี่เพชรเห็นแพนเทล่า buff คนเดียวแถวๆนี้ แต่พวกเราไม่เห็นเลย
ดูเดี๋ยวจะใช้มายากลให้ดู เอายัง
เอาละครับละ
อือฮึไม่ใช่ขุดแล้วไม่เกิดอะไรขึ้นนะ
โอ้ เพียง
นั่นไง
โอเคไม่เกิดอะไรขึ้น
แม่งหลอกดาวอีดอก
กูเตรียมตัวทำไมวะ
กูว่าเลยหา
แล้ว
แม่งเลย
โดนหลอกดาว
ไอเราก็ ไอเราก็แมวกวักซะด้วย
ว่าแล้วมันหายเนี่ย
ไอ้เหี้ยคุณหลอกดาว
แม่งยังกากนะ
เป็นล่า เป็นท่าล่าผีว่ะ
โค้ง
ไปที่เดิมเถอะ
สรุปไง
ผมว่าผมอายตั้งแต่น้ำพึ่งระเหยแล้วนะพี่
มันเป็นวิทยาศาสตร์ระเหิดอะระเหิด
ระเบิด
วิทยาศาสตร์พิเศษที่ไม่สามารถหาคำตอบได้
สักพักรูปอันนี้ปุ๊บไม่เกิดอีกก็
อันนี้ไม่รู้จะว่า
ไม่ไม่
เร็วเลยเด้อ
ไงละอันนี้คืออันนี้คือเห็นทุกคนอะไม่ใช่แค่พี่เห็นคนเดียวผมพร้อมแล้วผมพร้อมละมาครับผมเดี๋ยวเรามาสู้กับแพนเทล่าต่อเลย
อันนี้ไม่ใช่วิญญาณผมก็เห็น
เมื่อกี้พี่เพชรโชว์มายากลไปนะ
มันเป็นการหลอกเด็ก
อันนี้ไม่ไม่มายากลนะอันนี้เนี่ยมาพี่ขุดเลยขุดเลยพี่
อ๋อ
เป็นคนเปิดงานเกิดดิพี่
นะพี่กูเหรอปึ๊บโอเคมา
ข้างล่างข้างล่างข้างล่าง
มาตรงไหน
ข้างล่างข้างล่างข้างล่าง
ข้างล่างข้างล่าง
เตรียมตัว
โอเคมาแล้วมาแล้วเดี๋ยวรถก่อนให้รถก่อนให้รถก่อนให้
สี่
เดี๋ยวผมยิงซับให้เดี๋ยวผมยิงซับให้
ล็อกเลย
พี่รถก่อนให้พี่รถก่อนให้
ขอกลับก่อนเด้อ
ไม่ไหวให้กลับไม่ไหวกลับเลย
อุ้ยชิวๆว่ะ ชุดก่อนเราทำ damage โหดมากอะแม่งยิงจี๊ดยัดจี๊ดยัดปืนฉีดน้ำ
เพื่อเราผมเชิญนี่
ปืนฉีดน้ำ
เฮ้ยบอสงงบอสงงหันซ้ายหันขวาคุณเวทโจไดอะ
เฮ้ย
เฮ้ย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 
เฮ้ย เฮ้ยคุยมีปืนมีปืนมีปืน
เอา กันเบือทุบหลังไว้เหี้ย
เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวชิบหายแล้ว
เอาบันเทิงแล้วมึงไงมึงงานนี้
เดี๋ยวพี่ยิงควีนบีให้
เฮ้ยมามาหาผมทำไม
แล้วควีนบีแม่งแค่ขี้ๆนะแม่งโหดชิบหายเลยนะ
เออมาสีเมียมึ
ผมไม่ไหวผมไม่ไหว
งวงแตกวงแตก
อุ้ยไม่ไหวไม่ไหวไม่ไหว
คุณโม คุณโมหนีคุณโมหนี
ฮิวก่อนฮิวก่อน
เฮ้ยมันโกรธแล้วมันโกรธแล้ว
อย่าเพิ่งกลับนะพี่กลับมาแล้วนะ เติ้ลอย่าเพิ่งกลับนะ
พี่มันโกรธแล้วมันจะเอาผมแล้วพี่
โอ้โหเรามันคนละผม
อุ้ยใครมีอะไรที่ยิงทะลุได้
เฮ้ยผมแตก
มันล็อกไฟมันล็อกไฟ
โอ้โหโดนแมงมุมมึง
โอ้ยแรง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 
โอ้ย
เฮ้ย ระวัง
มันล็อกไฟ
ลุยกาไปไหนอะ
สองร้อย
โมดิ
เอาเอากลับมาเอากลับมาเอาไปไกลจัง
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรยิงไปยิงไป
มันเบ่งขี้เลยกลับคืนมาได้ไหม
แถม เราต้องได้ตัวแถม
เฮ้ยต้องได้ตัวแถมแล้วแหละ part นี้ต้องได้ตัวแถม
เราต้องได้ของแถม
เดี๋ยวกู
อุ้ยอย่างแรง
บอสสลามว่ะ ผมยิงบอสจากข้างหลัง
เหี้ย creeper อีกแล้ว
โอ้โห
โอ้ยเต็มหน้าเลย
ปาด ปาดทีหายหมดเลย
โอ้ยเหี้ย
พี่เพชรกับตีได้อยู่ ให้มันลึกอย่างนี้วะ อุ้ยมัน
เอาพยาบาล
ถึงลาวาแล้ววะ
กดไม่ติดกดทำไมออก
เฮ้ยชุบ
กดข้างบนหัวเขาไง
ไปแล้ว
เป็นรถออฟฟิศขวดมึงใช้เป็นประโยชน์ที่เหี้ย
เอ้า
ก็คือเรา
แล้วเพิ่งวาร์ปมาเมื่อกี้เพิ่งวาร์ปมา
มันตามใครวะ
แต่ก็ ตายแล้วตายแล้วตายแล้ว
เฮ้ยมันตามผมมันตามผม
ตามเติ้ลอ่ะตามเติ้ลอ่ะ
สวยสวยสวย มามาขึ้นมาที่เดิม
ชนะชนะสองหมื่นสองหมื่น
โอ้ยอย่างเร็วเฮีย
เรียบร้อยไอ้เหี้ย
ล็อกเอาที่คอร์ดปุ๊บ
เราเดินเกมไม่ได้
นั่นละ
โอ้
ไม่ใช่ประโยชน์
ย เฮีย
โอ้ กำลังกดวาร์ปเลย
ไม่หายใช่ไหมเอาหาย
อ้าว
หายเลย
หาย โอ้ยตาย
เกือบแล้วเกือบแล้ว
เกือบได้ตัวแถมแล้ว
เออผมบอกว่าไหวก็ต้องไหวดิโอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ไว้เพียงเท่านี้ละกันนะครับผมถ้าใครชอบเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์
เหมือนผมใกล้ใกล้
subscribe ผมอ้าว
อ้าว
อ่านี่ไงตัวแถมมาแล้ว
โอเค
กูไปแล้วเด้อ
ไว้ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผมสำหรับคลิปหน้าเดี๋ยว
บ๊ายบายซายโยนาระ
เดี๋ยวมาแก้แค้นนะ
บ๊ายบายครับบ๊ายบายครับ
บ๊ายบายครับ
บ๊ายบายครับ
ยิงสลามไปซะ
บ๊ายบายครับ
ซาโยนาระ
เรียบร้อยได้ตัวแถมแล้วทุกคน